แกะวิจัยเตาแม่เหล็กไฟฟ้า โดยเจริญทรัพย์รีไซเคิล เตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ผมซื้อมาราคา ห้าสิบ บาท มาดูไปด้วยกันครับว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ แกะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าทีไรได้ลุ้นทุกทีตื่นเต้นตลอด เพราะอะไรรู้ไหมครับ ตัวแผงสีแดงๆนะครับ มันจะมีอลูมิเนียมและทองแดง ถ้าโชคดีก็จะได้ทองแดงนะครับ แต่ถ้าโชคร้ายก็ได้อลูมิเนียมไป มาดูกันครับว่าผมจะโชคดีหรือโชคร้าย ของแกะก็แบบนี้แหละครับ มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอด อันนี้แกะออกมาแล้วว่า เป็นทองแดงนะครับ สบายใจไป ทองแดง ศูนย์จุดหนึ่งห้า บอร์ดขยะ ศูนย์จุดสอง สายไฟ ศูนย์จุดหนึ่ง พลาสติก ศูนย์จุดสี่ ราคาประมาณนี้วันนี้รอดตัวไป